เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเต่างอยที่เคารพนะครับ ผมนายขัตติยา สมณีวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ในนามของคณะทำงานกิจกรรมชุมชนยลวิถีของดีเมืองสกลนครประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเต่างอยเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้นะครับกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบไปด้วยการบรรยายความเป็นมาของชุมชนบ้านเต่างอย อำเภอเต่างอยนะครับสองการบรรยายการเป็นเจ้าบ้านที่ดีและการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของชุมชน สาม การศึกษาดูงานการเป็นเจ้าบ้านที่ดีและชุมชนยลวิถีของดีเมืองสกลนคร ในพื้นที่ชุมชนคุณธรรมอำเภอเต่างอย การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากองค์การบริหารส่วนตำบลเต่างอย โรงเรียนเต่างอยพัฒนาศึกษา สภาวัฒนธรรมอำเภอเต่างอย ชุมชนคุณธรรมเต่างอย ชุมชนคุณธรรมบ้านนางอย และเครือข่ายทางวัฒนธรรม
ฟื้นฟู สืบสานภูมิปัญญา คุณค่าและความหลากหลายทางวัฒนธรรม ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญ รู้จักวิถีชีวิต และความเป็นมาเกี่ยวกับชุมชนและท้องถิ่นของตนเอง ผมขอแสดงความชื่นชมในการดำเนินงานนี้ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน เป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาคุณภาพ ชีวิตทางสังคม โดยใช้ศิลปะและวัฒนธรรมเป็นต้นทุน
ในชุมชนของเราเนี่ย มาพูดคุยกันทั้งใน ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันว่าในบ้านของเราเนี่ย มีอะไรที่ เป็นสิ่งที่ดีของชุมชนเรา เรียกว่า ความดี ที่เราอยากจะทำให้กับชุมชนเรานะครับแล้วก็ปัญหาอะไรชุมชนเราที่ควรแก้ไข สองอย่างนี้นะครับถ้าเราเห็นพ้องต้องกันว่าอะไรเป็นความดีที่เราอยากทำร่วมกันให้กับบ้านเกิดของเราอะไรเป็นปัญหาที่เราอยากแก้ไขร่วมกันในบ้านเกิดของเรานะครับก็มาพูดคุยกันแล้วก็มาทำกัน นะครับแล้วก็ประเมินออกมาว่าสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราแก้ไข มันดีไหม นะครับทำไมต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่าการการเอาความดีมาทำร่วมกันการเอาปัญหามาแก้ไขร่วมกันนะฮะภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยหลักธรรมทางศาสนานะครับแล้วก็ อาศัย หลัก สถาบันของชาติก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน แล้วก็บูรณาการกันเขาเรียกว่าใช้หลักพลังบวรก็คือบ้าน วัดแล้วก็ส่วนราชการนะครับ ก็คือทุกทุกส่วนในในบ้านเรือนเราเนี่ยขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน ถ้าเราทำแบบนี้ได้ หนึ่งนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนจะได้รับการแก้ไข เมื่อชุมชนได้รับการแก้ไข นะครับ เราก็จะอยู่ดีมีสุขนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นรายได้ หรือความยากจนอะไรต่างๆก็จะค่อยๆคลายไปนะครับ เราก็เอาของดีที่มีในชุมชนเรามาช่วยกันทำอย่างเช่นบ้านเราเนี่ยเด่นเรื่องข้าวหางงอกใช่ไหมฮะที่สามารถขายได้ หรือการทำไม้กวาด หรืองานฝีมือต่างๆอะไรที่ใครเก่งก็เอามาช่วยกันทำ
ต้นยางใหญ่หลายร้อยปี โบราณคดีปรึกษา ใบเสมานาตา เชี่ยวชาญด้านไม้กวาด อุทยานแห่งชาติภูผายน ถิ่นรวมพลเสรีไทย ไหลเรือไฟลำน้ำพุ สิบสิบอย่าง ถ้าเรานำมารวมเป็นจุดเดียวกัน เพื่อที่จะ สร้างสรรค์ สิ่งที่ดีของอำเภอเต่างอยของเราแล้วคิดว่า รางวัลอย่างที่ท่านวัฒนธรรมจังหวัดพูดไว้คงหนีไม่พ้นเราแน่ๆถ้าเราช่วยกัน นะครับท่านครับ ก็ขอบคุณที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากร อย่าว่าวิทยากรเป็นเรื่องใหญ่ เอาเป็นว่าเอาคนแก่มาเล่า เรื่องเก่าๆของเราที่มันมีมาจนถึงให้พวกเราได้มายืนอยู่ในปัจจุบัน ยืนอยู่อย่างมีความสุข ในปัจจุบันได้อย่างไร นะครับจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเต่างอยใครๆก็ รู้ เมื่อรู้แล้วเราจะยกยกเอาประโยชน์คำว่าที่รู้ที่มี ออกสู่สายตาของพี่น้องเรา ทั่วโลกได้อย่างไร เมื่อเรามีของดี ของดีมีไม่ออก คนก็ไม่มาครับ อย่าลืมว่าพญาเต่างอยนี่เป็นเรื่องของความเชื่อ ความเชื่อ ความเชื่ออาจจะสูญจะเสื่อมลง แต่ถ้าเราเอาความเชื่อที่มีอยู่ แล้วก็เอาสิ่งที่ดีๆมาเป็นองค์ประกอบ คนรู้คนอยากจะมา อยากจะมาแล้วตอนนั้นเงินมา คนมาเงินมา แล้วสิ่งดีๆทั้งหลายมันจะเกิดขึ้นที่นี่